สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้พามาชมรถไถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้รถสภาพสวยเลยนะครับ ใช้งานน้อย ห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ รถสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับ สีเดิม สติกเกอร์ต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัด สีทั้งเดิมทั้งหมดนะครับ พวกนี้ หัวนุ่งหัวน็อตเดิมๆหมด สีล้อหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ยางหน้ายางหลังเป็นยางเดิมติดรถมานะครับ เบาะก็เป็นเบาะเดิม คันนี้สภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เก็บสี ไม่ได้เปลี่ยนซีล หัวน็อตมาร์กก็ยังอยู่นะครับ ท้ายเดิมๆ ซีลล้อซ้ายขวายังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ หัวน็อตก็ยังมีรอยมาร์กอยู่นะครับ ใช้งานน้อยนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้น ใบดันแล้วก็ผานพรวนช้างนะครับ ผานพรวนก็สภาพสวยครับ ยังไม่เคยใช้งาน ห้าร้อยแปดสิบสี่ ชั่วโมง เดิมๆนะครับ ไม่ได้กอไมล์ แป๊บไฮดรอลิก สีเดิม เครื่องเดิม มาร์กโรงงานยังอยู่ เดิมทั้งหมดนะครับ คันนี้อุปกรณ์สองชิ้น ใบดันผานพรวน ห้าแสนเก้าพัน บาท รถสภาพดีเลยครับคันนี้ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายเครื่องปกติ ระบบ เกียร์ shuttle แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกติ น้ำหนัก เวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกปกตินะครับ เสียงเฟืองท้ายไม่มีหอนนะครับ รถสภาพดีนะครับ ถ้าสนใจก็เข้ามาทดลองขับได้ทุกวันครับ อยู่ไกลก็ วิดีโอคอลไลน์ได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ